อีกหนึ่งคันครับ นี่นะฮะ
มาแล้ว อันดับหนึ่งของเมื่อวานนี้
ครับ
เบอร์ 76 นะครับ
ภิรมย์ ขันทอง
อู่ช่างต่อลพบุรีหวานเฮลบูบอย เมื่อวานวิ่งได้ 8.277 นะครับ
ดูฮะวันนี้ จะมี8ต้นอีกหรือเปล่า
คันนี้เข้ารอบแน่นอนอยู่แล้ว
เข้ารอบแล้ว การันตีเลยพี่เข้าแน่นอน
ได้ไปแน่นอนนะครับบุรีรัมย์
ได้ตั๋วไปบุรีรัมย์แน่นอนครับแต่มาดูนะว่า
แต่นี่
จะวิ่งยังไงฮะวิ่งโชว์หรือวิ่งยังไงหรือเปล่า
ครับเขาจะมาทำลายสถิติตัวเองหรือไม่
น่าสนใจครับรันนี้
ดูจะเห็นเลข 7 ไหมกับคันนี้
โอ้ ถ้ามา7นี่
<laughs> มีเฮ
ทีมอื่นสิครับ ทีมอื่นสิครับโอ้โห
<laughs>
จะทำรถเจนยังไงฮะ
อีก .2.27 นะฮะ
ไม่ใช่ง่ายนะพี่
ครับผม .27 นี่อาจจะลงเป็นล้าน
โอ้โห
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่เมื่อวานก็อาจจะวิ่งไม่เต็มที่ก็ได้
ฮะ
มารอลุ้นกันนะครับ
ต้องอยู่ที่การวางแผนของทีม service ด้วยครับ
ครับผม
บางทีมก็บวกเลย run แรก บางทีมก็หวดกันแล้วสุดท้าย ดูฮะหา เซ็นเซอร์จุดที่2ครับโอเค ไปพร้อมหารอบเลยครับ นั่นฮะ
เอ้ยดี
นั่นนะฮะ
ดี
นั่นละฮะเมื่อวานก็อย่างนี้ฮะ
หน้าเชิดมาเลย7ไหม
ไป
7ไหม โอ้โห
8.14 โอ้ตบมือสิครับรออะไรฮะ
<laughs>
โอ้โห นี่เหมือน backup เวลาตัวเองได้ฮะ
ครับผม ออกตัวดีมากครับ
ทีมอื่นนี่เหนื่อยเลยครับ
ทำลายสถิติของเมื่อวานของตัวเองแล้วนะครับ
8.14 เท่าไหร่ครับ